สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อเห็ดปวกเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ พ้อเห็ดปวกจ้า อันนี้นะคะ เห็นบ่คะ อันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ได้ส่ำนี่แหละ อยู่ข้างบ้านนะคะ น้าเพิ่นเห็นนะคะ เพิ่นก็เลยเอิ้นมาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดปวกนำกัน เพิ่นว่ามันบ่หลาย นี่ละจ้า นี่ละค่ะ อันนี้โชว์ดอกจูม ได้ดอกบานมันหันน่ะเก็บอยู่จ้า อันนี้ นี่ละค่ะ เห็ดปวกเด้อจ้าเด้อ นี่ละเห็ดปวกจิกค่ะ กำลังออกค่ะ อันนี้ก็คือกำลังออกค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมา สงสัยเพิ่นกำลังตื่นค่ะ ย่างก้มหาอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ อ้าวเนาะพี่น้องนะคะ หลายพื้นที่เห็ดปวกออกช่วงนี้นะคะ ไปเก็บเห็ดกะให้ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อก็พ้องูนะคะ ให้ระมัดระวังด้วย บ่แม่นว่าสิเมาแต่ลอดเบิ่งเห็ดนะคะ ก้มเบิ่งเห็ดแต่ลืมแหงนเบิ่งขึ้นว่า โอ้ย ข้างบนสิมีสิ่งบ่หวังดีนำเฮาอยู่บ่ หรือว่าจังใดนะคะ เจ้ฟ้าได้เห็ดปวกจ้า อันนี้เห็ดปวกจิกเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่คะ กำลังจุ่มๆ ค่ะ อันนี้กำลังจุ่มๆ นะคะ ค่ะ เห็ดจ้า อันนี้นะคะ มาอัปเดตให้กับพี่น้องได้ดูกันทางช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าจ้า อันนี้ก็เห็ดนี่แหละค่ะ เพิ่นถ้าจะเก็บอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นถ้าจะเก็บอยู่จ้ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเก็บนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดปวกจิกจ้า อัปเดตให้เบิ่งส่ำนี่แหละจ้าพี่น้องนะ ฝากติดตามช่องเจ๊ฟ้าแหน่เด้อจ้าเด้อ เห็นว่าก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า อันนี้พ้อเด้อจ้า โอ้ย อีพ่ออีแม่หน่อยแท้นี่นะ อันนี้เห็ดปวกหยังนี่นะ ยายซุ่ม มันออกซอกสีดำๆ เห็ดปวกหยัง
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิกจ้า พ้อจ้า พ้อเห็ดปวกจิกจ้า อันนี้ก็คือเห็ดปวกจิกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตให้พี่น้องเด้อจ้าเด้อนะคะ บ่พ้อเป็นหมู่ใหญ่ เฮาก็พ้อห่างๆ ก็ย่าง แสดงว่าชาติตะกี้เฮาบ่ได้ไปเป็นหมู่เนาะ เฮาก็เลยได้พ้อแบบนี้นะคะ นี่เห็นบ่คะ นี่ นี่ล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้ก็คือ มาเด้อจ้า มาเก็บนำกัน พอได้ อ๋อ อยู่บ่จัก <laughs> นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เห็นส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ คุณน้าเพิ่นเห็นเห็ดค่ะ อันนี้เพิ่นเห็นเห็ดนะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บเด้อจ้าเด้อ บัดทีนี้เด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตเพิ่นเก็บเห็ดนะคะ บ่หลายกะย่างมันนะคะ อันนี้อัปเดตจ้า เห็ดปวกจ้า ได้ส่ำนี่ล่ะจ้า ค่ะ กะพอได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบ้านเองได้ เห็ดก็ได้ บ่ได้อยู่ไกลบ้านได้ค่ะ เห็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็นี่แหละ เนี่ย ได้ดอกจูม นี่ เห็นบ่คะ เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้า พอได้จ้า พอได้นะ ย่างเลาะไปข้างบ้านเฮานี่แหละ ตามป่ากล้วย ตามป่าอีหยังนี่แหละค่ะ เห็นบ่คะเนี่ย ถ่ายรีวิวให้เบิ่งซะก่อนจั่งสิเก็บเด้อจ้าเด้อ <laughs> บ่ค่อยได้เป็นหมู่ใหญ่นะคะ บ่ค่อยได้เป็นหมู่ใหญ่นะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เห็ดปวกจ้า บ่ได้เป็นหมู่ใหญ่ ได้หมู่น้อยๆก็เอา <laughs> อันนี้ก็คือเห็ดเด้อจ้าเด้อ เห็ดจ้า อัปเดตเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดปวกค่ะ พอได้เล็กๆน้อยๆ เอามาตุ้มมาโฮมกันก็พอได้แกงอยู่ได้พี่น้อง นี่นะคะ เห็นบ่คะ มาต่อด้วยเห็ดขอนขาวจ้า เห็ดขอนขาวจ้า ในข้างบ้านเฮานี่ล่ะ มีขอนไม้อยู่ก็เลยมีเห็ดบดนะคะ เห็ดบด เห็ดขอนขาวเกิดขึ้นมานะคะเนาะ ก็เก็บนี่ล่ะเอาไปแกงนะคะ ไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้นะคะ เห็ดบด เห็ดขอนขาวนี่ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บได้นะคะ แกงใส่ยอดส้มโมงก็แซ่บ ยอดผักติ้วก็แซ่บนะคะ สำหรับเห็ดขอนขาวนี่นะคะเนาะ มาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ วิถีชีวิตบ่ได้ไปโคกไปป่านำเพิ่น แต่ว่าเก็บอยู่ข้างๆบ้านข้างๆเฮือนนี่ล่ะ ก็พอได้พ้อเห็ดนำเพิ่นอยู่ได้จ้านะคะ ได้เห็ดปวกหน่อยหนึ่งก็มาต่อด้วยเห็ดขอนขาวค่ะ แต่บ่ได้แกงรวมกันดอก สิแกงแยกกันนะคะ เพราะว่าอันเห็ดปวกกะแกงส่วนเห็ดปวก เห็ดปวกกะแกงใส่หน่อไม้ส้มกะแซ่บ แกงใส่หน่อไม้กะแซ่บนะคะ แกงใส่หยังกะแซ่บเบิดนะคะ เห็ดขอนขาวนี่กะแซ่บนะคะ แกงเดี่ยวๆกะแซ่บ แกงใส่ผักติ้วผักอีตู่แบบนี้มันนะคะ ใส่หัวหอมแดงๆ แซ่บแซ่บได้ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดขอนขาวค่ะ